สวัสดีครับเหตุการณ์ในพม่าในภาพรวมแล้วสิ่งที่เป็นความหวังของ เอ็น ยู จี หรือว่ารัฐบาลเงาของพม่าอย่างกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต้องเจอกับแรงเสียดทานนี่อย่างหนักนะครับโดยเฉพาะแรงเสียดทานภายในของกลุ่มชาติพันธุ์เองบางกลุ่มชาติพันธุ์นี่สงวนท่าทีแล้วครับบางกลุ่มชาติพันธุ์เข้าร่วมกับกองทัพพม่าแน่นอนว่าความหวังที่จะเห็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มนี้รวมตัวกันเพื่อไปสู้กับกองทัพพม่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นมันเป็นได้แค่ความฝันของวัยรุ่นผู้ไร้เดียงสาและก็ไม่ประสีภาษาอะไรกับความรักนะครับ แอดมินอยากบอกว่าในบรรดาผู้นำหรือว่าบุคคลสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีช่องทางติดต่อกับกองทัพพม่าอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการกองทัพพม่าในพื้นที่มีข้อมูลรู้ความเคลื่อนไหวกันดีขึ้นอยู่กับว่าจะคุยกันอย่างไรและกองกำลังที่ดูเหมือนว่าจะสร้างความหนักใจให้กับกองทัพพม่ามากที่สุดในตอนนี้ก็คือกองทัพเอกราชกชินหรือว่า KIA นะครับถ้าเราดูจากจุดที่ปะทะกันระหว่าง KIA กับพม่าก็จะเป็นตอนใต้ของรัฐกชินก็คือตอนเหนือของรัฐฉานเอาจริงๆก็ตามแนวท่อก๊าซของจีนนั่นแหละครับและแนวท่อก๊าซเนี่ยด้วยความจำเป็นด้านภูมิศาสตร์ก็ต้องไปตรงนั้นก่อนที่จะออกไปสู่ประเทศจีนเรื่องของเรื่องตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดงเสือนะครับเมืองไลซาของรัฐกชินมีสำนักงานของกองกำลังหลายกลุ่มอยู่ที่นั่นกองทัพอารักันของรัฐยักษ์ไข่ก็อยู่ที่เมืองไลซานะครับกองกำลังนักศึกษา เอ บี เอส ดี เอฟ ก็ฝังตัวอยู่ที่นั่นแล้วมันก็เป็นเขตติดต่อกับโกก้างอีกด้วยความสำคัญของท่อก๊าซนะครับพม่าก็พยายามเข้าควบคุมพื้นที่ก็เพื่อความปลอดภัยส่วนกองกำลังก็เป็นโอกาสแล้วครับที่จะสู้เพื่ออำนาจต่อรองในพื้นที่แอดมินคิดว่าเจ้าของท่อก๊าซอย่างจีนเนี่ยก็คงมีการคุยกันทุกฝ่ายมาระดับหนึ่งก่อนที่จะวางแนวท่อก๊าซผ่านตรงนั้นนะครับและถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะลงทุนกับพม่าแต่ว่าจีนก็คงไม่ไปหักกับกองกำลังในพื้นที่จึงเป็นเหตุให้ต้องคงความสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์นี้เอาไว้นะครับเราจะเห็นข่าวว่ากชินกับโกกั้งมีความใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นจนพม่านี่ไม่พอใจจีนเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะโกกั้งที่เคยโดนพม่าซึ่งก็นำโดยมินอองไลตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการภาครัฐฉานนะครับนำกำลังนี่ปราบโกกั้งราบคาบมาแล้วแต่ว่าวันนี้โกกั้งกลับมาอีกครั้งพร้อมกับโกกั้งเนี่ยเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับ KIA กองทัพอารักันแล้วก็กองทัพตะอางด้วยนะครับความยากของพม่าในการจัดการพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าว้าซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับพม่าไม่ยุ่งเรื่องนี้นะครับและว้าเนี่ยมารับงานดูแลพื้นที่ในรัฐฉานให้พม่าแทนไม่ได้ทำฟรีนะครับแลกกับการตั้งเป็นรัฐว้าซึ่งปกติว้าก็เป็นเขตปกครองพิเศษอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในรัฐฉานซึ่งก็ทำให้พม่าเนี่ยไปให้ความสนใจกับรัฐกชินได้แบบเต็มที่จริงๆแล้วพม่าพยายามกวาดล้าง KIA มาก่อนที่จะมีการยึดอำนาจแล้วนะครับและค่อนข้างจะประสบความสำเร็จยึดฐาน KIA นี่ได้หลายฐานนะครับแต่ว่าหลังจากที่พม่ายึดอำนาจ KIA กลับมาได้อย่างแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อแบบมีนัยยะสำคัญนะครับ การต่อสู้ของ KIA โดยอ้างเหตุผลต้านรัฐประหารนั้นเป็นแค่ตามสถานการณ์นะครับ แน่นอนว่า KIA เนี่ยต้องมีผู้สนับสนุนและก็เพิ่มทุนให้ นอกจากพื้นที่เมืองไลซาแล้วนะครับ KIA ต้องการบริหารรัฐเอง ปกครองเอง ต้องการเป็นเขตปกครองพิเศษ เพราะว่ามีสถานะเป็นรัฐอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่เกรงใจเนี่ยขอไปเป็นประเทศจีนไปแล้ว ถ้าเราดูจากแผนที่เขตว้ามาเมืองลาเชื่อมท่าขี้เหล็กติดชายแดนไทยก็มีเขตว้านะครับเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งนั้น ถ้ากระฉินนี่ทำสำเร็จเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบของการกัดกร่อน KIA นี่เดินหน้าเต็มที่ยิ่งด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ KIA ได้มวลชนเพิ่ม นอกจาก KIA สู้ในรัฐกระฉินแล้ว เกมของ KIA เริ่มขยายออกไป โดยอาศัยความรู้สึกต่อต้านทหารพม่าของประชาชนนี่เป็นตัวเชื่อม แน่นอนครับ พี ดี เอฟ ก็คือกลุ่มที่จะสร้างอำนาจต่อรองให้กับ KIA เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะ พี ดี เอฟ ในเมืองของพม่าเอง ก็คือเขตสกายซึ่งก็มีชายแดนติดกับรัฐกะฉินนะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทหาร KIA มาช่วย พี ดี เอฟ ของสกายรบกับพม่า แต่ว่าโฆษกของ KIA กล่าวว่าไม่ใช่คำสั่งของ KIA เป็นทหาร KIA ตัดสินใจไปรบเองนะครับ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวรบที่เกิดขึ้นในเมืองของพม่าเนี่ย มันจะสร้างความหนักใจให้กับพม่ามากกว่าแนวรบในเขตของกลุ่มชาติพันธุ์ และ KIA ก็ต้องการแบบนั้นนะครับ และพม่าก็ต้องการพยายามสกัดไม่ให้ พี ดี เอฟ ของเมืองต่างๆนี้แข็งแกร่งขึ้น ล่าสุดพม่าถึงขั้นใช้การโจมตีทางอากาศและครับทำลายฐานของ พี ดี เอฟ ภูมิภาคสกายโดยใช้เครื่องบินรบ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ฐานของกลุ่ม พี ดี เอฟ ธรรมดาชาวบ้านอาวุธบ้านๆนะครับ แต่ว่าพม่าเชื่อว่ากลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนอาวุธจาก KIA ลงทุนใช้เครื่องบินระเบิดภูเขาเผากระท่อมตัดไฟแต่ต้นลมแล้วครับ ส่วน พี ดี เอฟ ของเขตสกายก็สู้กับพม่าอย่างหนัก เพราะว่ามีอาวุธทั้งจรวดแล้วก็กับระเบิดไม่ใช่ปืนแก๊ปปืนลมทำให้พม่านี่เสียหายหนักเช่นกันนะครับ ทั้งยิงเรือของพม่าแล้วก็รถบรรทุกในเขตเมืองกาทาแล้วก็เมืองชเวบูใกล้ชายแดนรัฐกะชิน โฆษกของ พี ดี เอฟ ระบุว่า พี ดี เอฟ เข้าโจมตีทหารพม่ากองพันที่ สามศูนย์สี่ แล้วก็ สามศูนย์เก้า โดยมีทหาร KIA กองพลน้อยที่ แปด เป็นคนนำ พี ดี เอฟ นี่เข้าโจมตีแล้วครับ โฆษกของ พี ดี เอฟ พูดเอง KIA ปฏิเสธไม่ได้จากข่าวบอกว่าการรบเริ่มขึ้นในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ทหารพม่าตายไป สิบ คนในวันแรก ต่อมา พี ดี เอฟ ใช้ อาร์ พี จี ยิงถล่มเรือของพม่า พม่าตายไปอีก หกสิบ คน และต่อมาวางกับระเบิดรถบรรทุก พม่าตายไปอีก สามสิบ คน ในงานนี้มีนายทหารนี่รวมอยู่ด้วย หนึ่ง คนนะครับ โดยข่าวนี้มาจากสื่อเมียนมานาว ลงไว้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม แอดมินไม่ได้พูดเองนะครับ การสู้รบเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทหารพม่าส่งกำลังมาทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศ ทำให้ พี ดี เอฟ นี่ต้องล่าถอยแล้วครับ ก่อนถอยทหารพม่าตายไปอีก ห้าสิบ คน บาดเจ็บ เจ็ดสิบ คน แล้วก็ยังมีทหารพม่าถูกกับระเบิดตายเพิ่มอีก สามสิบ คน รวมทั้งหมดพม่าตายไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นายนะครับ ในข่าวระบุว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ของ พี ดี เอฟ เป็นการประมาณ ซึ่งเอาจริงๆไม่มีเวลานับขนาดนั้นละครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมีคนเจ็บแล้วก็คนตาย ความน่าสนใจของเหตุการณ์นี้ก็คือกลุ่ม พี ดี เอฟ ระบุว่ามี KIA นี่มาช่วยรบ แต่ว่าโฆษกของ KIA พันเอกนอบูไม่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ พันเอกนอบูไม่ได้บอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้ จริงๆเรื่องนี้กองกำลังต่างๆใครสนับสนุนจะไม่เปิดเผยกันอย่างเป็นทางการ ทหารพม่าจับอาวุธได้ช่วงก่อนนะครับ ก็ระบุว่า KIA ส่งอาวุธให้กับ พี ดี เอฟ ซึ่ง KIA ก็ปฏิเสธนะครับ แต่ว่ามาคราวนี้ พี ดี เอฟ บอกเองว่าได้อาวุธมาจาก KIA มีหนำซ้ำเนี่ย KIA มาช่วยรบด้วยนะครับ มันจะมีผลอะไรตามมา มันก็จะมีผลกับผู้สนับสนุนก็จะสนับสนุนได้ยากขึ้น และก็จะไปมีผลถึงการเจรจาด้วย เพราะว่าการสู้รบทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ จุดมุ่งหมายก็คือปูทางไปสู่การเจรจานะครับ เพราะไม่มีใครหวังรบแบบแตกหักก็แค่ยันยันกันไว้ เพราะถ้าจะกวาดล้างกันจริงๆใช้เวลานานมาก แม้ว่าพม่าจะมีทหาร สี่ถึงห้า แสนคนก็ตามก็ไม่ง่ายนะครับ มันจึงเป็นเหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้มีกองกำลังมากมายนะครับ ก็แค่หวังเจรจาผลประโยชน์กันเท่านั้น ตัวอย่างมีให้เห็นสหรัฐอเมริกาไปรบในอัฟกานิสถานนะครับ กวาดล้างตาลิบัน ใช้เวลาไป ยี่สิบ ปี ใช้เงินไป หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นเงินไทยนี่นับกันไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่สามารถกวาดล้างได้ จนต้องถอนทหารออกไป เพราะฉะนั้นพม่าไม่มีทางกวาดล้างชาติพันธุ์ให้หมดไปได้ และเช่นกันครับ กลุ่มชาติพันธุ์ก็ไม่สามารถทุบทหารพม่าให้หมดไปได้เพราะฉะนั้นศพของทหารไม่สามารถนำมาเป็นตัวชี้วัดชัยชนะได้ ผลประโยชน์ต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดนะครับ และดูเหมือนว่าไม่ว่าทหารพม่าจะอยู่ได้ แต่ว่าเกมผลประโยชน์เนี่ยพม่าจะแพ้พันธมิตรภาคเหนือเป็นแน่แท้นะครับ